รักหลาน
รัก
ทำไมพูดเราจะร้องร้องไห้ สงสารหลาน
เป็นคนดีนะลูก เขาก็มีปมของเขาอะค่ะพอแม่เขาทิ้งไปเขาปมของเขานะ
รักย่าไหมเนี่ย
รักครับ
แม้อดีตจะจบไม่สวย นึกภาพถึงทีไรมีแต่อารมณ์ครุกรุ่นความโกรธ แต่ช่วงเวลากว่า สิบเจ็ด ปีที่มันกัดเซาะความขุ่นเคืองจนหมดสิ้น การให้อภัยคงทำได้ไม่ยาก เมื่อทุกคนที่มาพร้อมหน้าวันนี้มีโจทย์เดียวกัน คือการเยียวยาหัวใจของเด็กหนุ่มคนนี้
ปล่อยวางแล้วทุกวันนี้ปล่อยวางแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ
ปล่อยวาง
ก็ลูกเขาอยากรู้แหละแม่เขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ อยู่เป็นยังไงอะไรยังไงใช่
แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับครอบครัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีครับไม่มี
คุยคุยกันได้นะ
ก็เคยคุยกันแล้วถ้าเขาอยากตามก็ตามได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าคุณอยากมาหาลูก จะมาเมื่อไหร่มาได้ ไม่มีปัญหาเราเปิดทางเสมอ
เวลาวันแม่อะไรอย่างเงี้ยแรกๆอ่ะผมก็แบบไม่โอเคอะพี่คือคนอื่นเขาไหว้แม่แต่ผมไม่ไม่มีแม่ให้ไหว้อะพี่
อืมอืม ที่โรงเรียนเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออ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  เหตุการณ์แบบนั้นมัน สะสมอยู่ในใจมาเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ครับ
เคยเคยก่อนหน้านี้แบบเคยไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไรกับงานวันแม่บ้างไหม
เคยครับทุกวันนี้ก็เป็นนะพี่ เฉยๆแล้วอะพี่ผมไม่ได้ อยู่กับแม่อะพี่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติมั้งผมจะรู้สึกยังไงดีอะผมไม่มีไม่มีแม่ให้ไหว้อะพี่
แล้วทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกว่า ต้องการแม่
ผมแค่อยากรู้ว่า ทำไมวันนั้นเขาถึงแบบคิดที่จะไปอะพี่แล้วก็ ทำไมไม่ติดต่อมาเลยอะไรแบบเนี้ยพี่ผมแค่อยากเจอเขาสักครั้งอะพี่
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกคืนที่ห่าง
ครอบครัวเลี้ยงมาแฮปปี้ดี
ครับผม
เราไม่ได้ขาดความรัก
ไม่ครับย่าผมเขาก็คือทำหน้าที่แทนแม่เลยครับเหมือนแม่เลยครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไห แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า